เรียนวิทยาศาสตร์มาปะเนี่ย
ปอดยา
ไม่รู้
เฮ้ยเชี่ยมืดจังวะ
เหมือนผีอ่ะ
ไม่เหมือนปอดกำลังปัดผ่านหน้ากล้องเลย
ไหน
ฟ้าผ่ารัวๆเลย
มังกรมาดิ
เฮ้ย
เร็ว
รัวๆเลย
มังกรเข้าเกมดิ
ถ่ายคลิปอยู่ เฮ้ยรัวๆเลย
กันผ่าจางฟ้าผ่า ให้ฉันตายเหรอ
มันมอง มันมองไม่เห็นนะดิ มันมองไม่เห็นฟ้ามันไหวหมดเลย
เฮ้ยรัวๆเลยเฮ้ย
อยากให้เป็นผีเหรอ
เฮ้ย
มังกรมาดิ
เฮ้ย
กูไปตกใจอะไรแค่ฟ้าผ่า
ไม่ตกใจเลยเหรอเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสักระเบิด
เนี่ยลูกฟ้าดูดิ รัวๆเลย
เกี่ยวไหน ลงไปแก้
โอ้ ย